สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ YouTube ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BallRedArmy นะฮะ หลังจากห่างหายไปนานไม่ได้ทำนะฮะ ไม่มีเวลาว่าง วันนี้จะพา มาเอาปลา สูบปลาครับ สูบปลาอยู่นาครับ ที่ได้มีบ่มีไปเบิ่งกันครับหน้าหนาวครับ ช่วงนี้ แต่อากาศก็บ่หนาวปานใดมื้อนี้ พอดีกำลังดี อากาศดีครับมื้อนี้ เย็นๆ แดดบดๆครับ แดดบ่มีเลยมื้อนี้โอ้โอเคครับ โอเคพอสิได้เห็นโตปลาแล้ว <laughs> ฟังเสียงยางครับ ยังมีน้ำอยู่ โอ้ปลามันก็ ส่วนลีอยู่พี่แล้วเบิดเนาะ แล้วมันสิไป มันบ่ไปแล้วนี่ น้ำไปแล้ว นี่ นี่ได้แล้วบัดนี้ เออจังสี่นะแม่ เออ โอ้ <laughs> บ่แม่นมาสัตว์ นี่อะ เห็นได้นะ เห็นได้นะ นี่ สดิดบางบ่อ
ตำรวจย่านกบกับย่านปลาไหล
ธรรมดาก็เยอะอยู่ครับ ถ่ายบ่ทันครับตัวนี้ โอ้ยถ่ายไม่ทัน ยังอยู่ ก็ได้ ถ่ายบ่ทันอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย <laughs> ถ่ายบ่ทันอีกแล้ว โอ้ โอ้ธรรมดา ส่วนหลายก็มีแต่ปลาค่อครับ สูบละเทื่อนึงเด้ครับสระนี่
ต้องหันว่า
สูบรอบนั้นนั่นบ่ฮอดปีดอกครับ หว่างโควิดใหม่ๆ หว่างเดือนเมษาพฤษภานี่แหละ แต่ว่าเครื่องสูบน้ำมันฮ้างเนาะตอนนั้นเนาะ สูบน้ำบ่เบิด แล้วก็บ่เป็นตามีปลาก็เลยเซาสูบ บ่แม่นบ่มีหรอกครับ มันมีอยู่แต่มันนั่นเหอะ มันหลาย อันปลามันหลาย เฮ้ย สิเอาปลาค่อน้อยไปปล่อยได้บ่
นี่ปลาไหลครับ
ว้าย ปลาไหลครับ ปลาไหลใหญ่สองตัว ใหญ่ส่ำนิ้วก้อย
เอาบ่ครับ
เอาไปได้ เอาไปยัง
ต้มกิน
เดี๋ยวครับ สำหรับสูบปลามื้อนี้ ก็ได้ปลาหลายพอสมควร 5-6 โล ได้ปลาไหลใหญ่ตัวส่ำนิ้วก้อยสองตัว <laughs> ผลงานเต็มกะคุอยู่ครับ คุณแล้วเนาะ ได้การอยู่ มันปลามันนั่น หยังเกาะ หญ้าหลาย เหอะหลาย มันอยู่เทิงๆ น้ำมันก็หลายครับ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิบืดลง มื้อนี้มื้ออื่นนี่แหละ มื้อแลงมื้ออื่นนี่แหละ เดี๋ยวก็มีมาอีก แดดบ่ออกพร้อม มันเลยบ่ค่อยอันนี่ ครับ เมื่อยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อครับเด้อ ช่อง BallRedArmy ครับ สวัสดีครับ